ตัวตลกได้ buff มาให้เก่งขึ้นแบบมากๆ โดยเพิ่มขวด 2 ขวด ผมมองว่าการเพิ่มขวดให้พี่แกมา 2 ขวดเนี่ย ถ้าเทียบกับ patch ก่อนๆเนี่ยมันเหมือนเราได้ใส่ add-on ขวดม่วง อันนี้ตลอดเวลาแบบฟรีๆเลยทำให้ตัวตลกมีการไล่ได้ต่อเนื่องและก็มันมากๆ โอเคแล้วที่ผมจะนำไปเล่นในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นตัวตลกสาย speed ล้วนๆเลย โดยใช้ add-on อย่างตลับแป้งกับกล่องซิก้า โดยจะเป็นสายควันเหลืองล้วนวิ่งไวและกระดูกออร่านั่นเอง โดยตลับแป้งเนี่ยจะเพิ่มเวลาของ buff ควันเหลืองให้อีก 2 วิ ถ้าเกิดรวมกับเวลาที่ปรับมาใหม่ของ buff ควันเหลืองอ่ะ พี่แกจะได้ buff วิ่งไว 8 วิต่อกระดมควันเหลือง 1 ครั้งเลย ก็คือนานมากๆ และกล่องซิก้าเนี่ยจะทำให้เราเห็นคนในระยะ 16 เมตรถ้าเกิดเรามี buff ควันเหลืองอยู่ในตัว แล้วก็ส่วนเซต perk ก็จะเป็นสาย speed ล้วนๆเช่นกันโดยอันแรกจะเป็นอำมหิตฉับไวที่ถ้าเกิดเราได้ตีเซอร์เราจะได้ buff ให้เดินไวขึ้น 5%เป็นเวลาแป๊บนึง แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นเซต the best เก็บของที่ไว้หลังที่ถ้าเกิดเรายิ่งตีเซอร์เราจะยิ่งเช็ดเลือดไวขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดเราตีคนที่ไม่ได้ขายมุมอะ stack ก็จะหายนั่นเอง ฉะนั้นก็จะตีใครก็คิดดีๆ แล้วก็ perk 3 จะเป็นกายภาพเหนือระดับที่เป็น perk ปีนข้ามหน้าต่างไวของเวสเกิลนี่เอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นปลดเปลื้อง perk ใหม่ของอันโน ที่เมื่อเราปีนข้ามหน้าต่างหลังจากที่เราทำเซอร์เจ็บได้อะเราจะได้ buff ให้วิ่งไวขึ้น 5%เป็นเวลา 10 วิเลย โอเคเซตตัวตลกสาย speed ก็น่าจะมีเท่านี้ ดูในเกมกันดีกว่าเนาะไป let's go ดู โอ้โห แล้วมี 6 ขวดจริง คือตอนแรกผมมองว่าจากมี 4 ขวดมันเก่งแล้วนะ ตอนนี้คือมี 6 ขวด แล้วยิ่งเล่นสายขวดเหลืองล้วน ผมว่าน่าจะแบบ น่าจะขี้โกงหนักมาก เอาแล้วใครมาใส่อันนั้นมาน่ะดมดมนี่ก่อน ดมนี่ก่อน ใครมาใส่บิดเบือนมา ไม่ใช่บิดเบือนเรียกว่าอะไรนะ ไม่อดควร perk ตายง่าย มาดีๆ <laughs> ตายง่ายก็ตายไปก่อนแล้วกันนะ จะมีคนลงไปเป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์ข้างล่างปะห้องวีขอเดินแบบ เดินดูก่อนละกัน เมื่อกี้ผมเจอ2คนนะ มีใครนะคอเดตกับแคร์เลสฟิลอะอยู่ตัดหน้าเราไปเมื่อกี้ โอเค ไม่เจอก็ไม่เจอ เอ้ยไม่เจอ เอ้ยคนนี้เป็น นี่เป็นยูจีน โอเค แปลว่าไล่ได้ ไอ้เว้นแต่ด่านนี้หน้าต่างมันน้อยอะเราน่าจะได้ใช้อันนั้นไม่ เท่าไหร่เองช็อตที่ว่า ไอ้นะโดดหน้าต่างแล้ววิ่งไปดมอะ มีพลังแล้วครับผม มีพลังแล้ว บนเหรอเพื่อนบนจริงเหรอ บนจริงเหรอดมมาดิ เอ้ยโอ้โหดมควันเหมือนกันเพื่อนเขาดมควันเหมือนกันเราก็ ดมได้เหมือนกัน เอ๊ะเจ๊ก โอ้โหวันนี้ perk ตัวประกอบคนนี้ มันสุดจัดมากโอเคไม่เป็นไรอะเรา มีขวดเหลือตั้ง4อัน น่าจะไล่ได้แบบสบายอยู่ มาผมก็ไล่อะไรเงี้ยพับเพื่อน โอ้โห มารุ่นทำอุปกรณ์หมั่นไส้คนนี้เป็นการส่วนตัว perk ที่ทำงานอยู่ดมควันมาปาบเรียบร้อยโอ้โหเราได้แบบ เราได้ควันอย่างง่าย มาเจ๊กฉีกปะไม่ฉีกผมก็ปีนตามไปเลยเพื่อนเวียขึ้น 10% โอ้ตอนนี้เหลือ5แล้วไม่ต้อง10ก็ได้มั้งแต่ก็ทันอยู่ <laughs> โอเคกลับไปหายูจีนก่อนโอ้โหไปทันละเพื่อนเขาดึงแบบอย่างไวเลยทำไมเขาแบบ รักเพื่อนขนาดนั้นวะนะโอเคช่างมันนะมาเรามันคนโนถ่วงเกมนะฮะฉะนั้น อย่างที่บอกบ่อยๆว่าจะทำอะไรก็ต้องรีบทำเฮ้ยเครื่องข้างๆจะติดดมควันมา แต่ไม่ต้องกับพังไม้ก่อนไม้มันโหด คือมันแบบสองแผ่นติดกันอะ เรา โอเคขอทืบเครื่องก่อนถ่วงเกมก่อนนะ ดีกว่าไม่ถ่วงกันเลยแล้วก็เติมขวดด้วยให้มันเป็นแบบ6ขวดเหมือนเดิมคือเรามันเป็นแบบ reload syndrome เอ๊แต่เขาไม่หิวกันเลยเนาะคือฝืนปั่นอย่างเดียวเลยเหรอว่างั้นเอาแล้วเขาปั่นแล้วเขาหายไปไหนอะ บิดเบือนมาเนี่ยอ๋อฉีกมานี่ เอ๊ะใครมันเป็นมนุษย์ทำอุปกรณ์ข้างล่างนี่ <laughs> มาดิ ทำอุปกรณ์เหรอเป็นใครวะน่ะรู้สึกแบบเป็นคอเด็ดด้วยน่ะ มาดิ คอเด็ดทำไรอะ คอเด็ด เสร็จหรือยังอะ <laughs> บอร์ดที่มันทั้งวงเล่นไพ่ โอ้โหดีแล้วเอาไอ้ด้านสายเปิดกรอบมาไม่งั้นนี่คือเราแย่แบบเอ้ยเอาว่ะ โอ้โหไปทันดมควันก่อนเพื่อนดมควันก่อนเอาคนเจ็บดีกว่าดีๆไหนๆก็คือแบบ เจอคุยละ เรียบร้อย เราไล่เจ๊กต่อดีไหมไม่ต้องอะอย่าไปลีลาเหมือนเมื่อกี้อีกเดี๋ยวโดนนะดึงเข้าไปอีกเดี๋ยวไม่ได้แขวนเดี๋ยว ขายขี้หน้าเอา คอเด็ดจะพยายามฝืนเสกให้เสร็จป่ะผมขอลองเดินดิ่งไปอีกสักรอบอะไรกัน ไม่รู้ขอดูก่อนเรามีเปิดกรอบอยู่ คือเขาเสกได้เยอะแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะฝืนป่ะ วันนี้เพื่อนเราเห็นอยู่นะเพื่อน เราเห็นนายอยู่ โอเคไม่เจอเราผมแปลว่าเขาไม่น่าจะฝืนเสกละ มาเพียน จริงๆเมื่อกี้ตีไม่รู้ทันป่ะแต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่า เรียบร้อยอย่างนี้ทันกว่าเจี๊ยนนี่ตายเอ่ยอยู่แค่เฟส2อ๋อแค่เฟส2มาดิเราไปหาคอเด็ดไม่รู้ทำอุปกรณ์ก่อน ไอ้เพื่อนเสกอยู่ปะหรือเสกไปแล้ว เสกไปยังโอเคน่าจะไปแล้วฉะนั้นช่างเขาแล้วกันเอ้ย โอ้โห คนนี้วิ่งตัดหน้าเราเฉย อะไรวะท่า ไปเพื่อนตายไปก่อนใครมาช่วยเอ่ย ดูทรงน่าจะเป็นแคร์นะ แต่ผมรู้สึกว่าแคร์เขาเป็นบิดเบือนอ่ะคือผมหาเขาแบบ ไม่เจอเลยโอเคฉีกไปนู่นละ มาปาขวดไปก่อนเอ้ยเห็นแคร์ข้างหลังแคร์บิดเบือนจริงครับผมเมื่อกี้ผมเห็นตัวเขาอยู่เดินผ่านหางตาเมื่อกี้นี่ เอาว่ะ เอาดิเพื่อน เข้าไหมปะ โอ้โหไม่ยอมฮอปไม้ด้วยอุตส่าห์ตีแบบตีข่มไปก่อน ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ เอ้ยนะโดดต่างไปอ่ะขอไล่เขาแบบดีๆก่อน เอาดิเพื่อน เอาโดดแล้วต่างนี้ อะไรของเขาวะน่ะมาแต่เราเสีย save base ไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ ทันละกัน คือพอรู้สึกว่าตัวตลกมันมีขวด6ขวดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะคือมันไล่ต่อเนื่องมากอะเอาละโอ้โหเคจะปล่อยตาย แค่จะปล่อยตายเฉยอย่างนี้ผมก็ save base มันก็เหลือแค่4ขั้น ตลอดไปดิ ว่าแต่เขาปั่นเสร็จหายไปไหนอะ เจอโอ้โหหมอดิ ขอดมก่อน ดมควันแล้วมีพลัง เอาว่ะ หมอดิ มาดิโอ้โห อุตส่าห์แบบลองดูอ๋อมีตาละวิ่งไวด้วยดมสักรอบหนึ่งสวยดีนะควันเรายังมีอยู่ ไปไหนเราจะเข้าไม้นี้อย่างนั้นเลยมาแต่เราดมควันแล้วเรามีพลัง โอ้โหดูคนนี้วิ่งฉีกดิ วิ่งฉีกแบบ ประหลาดประหลายแล้วดมมา สวย เอาไม่ดมไม่ทันเมื่อกี้หมดก่อน พังกันดีวะมีกันทั้งวันแน่ตรงเนี้ย รอบวนโคตรยาวเลย โอเคตีอยู่นานดีกว่าน่าจะทันอยู่นะ เรียบร้อย เอ๊ะแต่เราเจอเจ๊กโอ้โหได้วิ่งตัดหน้าเราอย่างนี้ คือเจ๊กคนเนี้ยเขาช่วยเพื่อนแค่รอบเดียวแต่ เหมือนเขาแบบเหมือนเขาเหลืออะพยายามจะ save เพื่อนอยู่นั่น มานี่เราจะไปไหน ได้ไปไหนดมก่อนเดี๋ยวค่อยตีดีเรียบร้อยดมมาละ ดมสักรอบหนึ่งสวย ตอนนี้ 15% เอาเพื่อนทันปะ <laughs> วิ่งไปกับโม โอเคปลาควันเหลืองมาก่อนเดี๋ยวเราก็มี6ขวดละ คือถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอ่ะเหมือนเรามี <laughs> อะไรนะ มี add-on เผยว่าล่าไม่พอใช่ปะคือเรายังมี add-on แบบเพิ่มขวดมาอีกอะเรียบร้อยโดดไปกี่ไลท์ปะเนี่ยโอ้โหไลท์ โอ้โหแล้วเขาเปเลย โอเคผมต้อนเข้ามาข้างหลังก่อนนะโอเคตอนแรกว่าจะวนต่อ ไปวนอย่างนี้ก็ไล่ต่อเลยฮะ ไม่ได้เพี้ยนออกไปใส่โอ้โหมันเขาจะวิ่งยาวเลย โดดหน้าต่างอย่างนี้โอเคผมปีเลย มาตอนนี้วิ่งไปขึ้น 15% เหมือนมีขายมุมขั้น2ก็แหละปาขวดชมพูก่อนสักขวดหนึ่ง เขาจะได้แบบ ฉีกยากๆหน่อย ลองย้อยได้ทีหนึ่งดิ อ้าวไปแล้ววะน่ะอ๋อวน เพื่อนพับไม้ตึงๆ ทันปะ ไม่โดดอย่างนี้ผมว่าทันอยู่ไม้ข้างหน้าโอ้โหไม้ข้างหน้า มันต่อกันอย่างนี้เลยเหรอตอนแรกนึกว่ามีไม้แค่ด้านขวาแค่เดียวโอ้โหสุดจัดเกินอย่างน้อยคนนี้ก็เสียไม้ดีๆไปตั้งแบบหลายแผ่นอยู่เราควรทิ้งดีไหม เพราะบ้านใหญ่มีนี่มีหลายคนเลยเนี่ยเราตีนี้ดีกว่า หมาปล่อยคนไปขายมุมไปก่อนเนาะ เอาดีเพื่อนมาอย่างไรก็3ขั้นแล้วฮะพอแบบพอมันอยู่ดมมาเอ้า เฮ้ยคนนี้บิดเบือนคนนี้ผมไม่เห็นออร่าเขา โอ้โหบิดเบือนจริงจังพับเพื่อนพับนั่นแหละ พับแบบมันๆ โอ้โหลืมไปเราเป็นขวดชมพูพับเพื่อนสักแผ่นหนึ่ง นั่นแหละ น้ำบอกทันปะผมขอปลา ดักไปก่อน โอ้โหไม่ทัน โอ้โหไม่ทัน ป่านี่มา ดมมา ดมมา โอ้โหคนนี้บิดเบือนแบบจริงจังเกมมิ่งเสียเวลาสแต็กแล้วเนี่ยคนเนี้ย ป่าดิสักรอบหนึ่ง โดดกลับมา โดดกลับมา ลำคาญละมาที่ โอ้โหไล่คนนี้คนเดียวเสียไป2เครื่องโอเคแต่อย่างน้อยเขาก็เสียไม้บ้านใหญ่ไปทุกแผ่นเลยฮะคือทุกแผ่นจริงๆในเขตบ้านใหญ่เนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่ โอเคกันคนมา อยู่ใกล้เนียนส่องไฟอะไรอย่างนี้มีปะโอเคไม่มีเลย อย่างน้อยตี้นี้เขาก็ไม่ค่อย save ไม้กันอันนี้คือผมพยายามปลอบใจตัวเองอยู่เนี่ย ไม่ให้ผมรู้สึกแย่มากกว่านี้ โอ้โหเครื่องนี้ก็จะติดดูดิ คือปั่นได้แบบ เยอะจริง ออกไปละโอเคคนนี้เป็นยูจินเอ้า แล้วผมเจอใครเนี่ย เจอ เดวิดคิงเฉยเขาจะว่าผมโปรปะอยู่ดีผมก็เดินมาตีเขาแบบจากมุมมืดอย่างนั้นเนี่ย มาไล่เลย เอ้าโดดต่างเหรอ โดดต่างทำไปเนี่ยเอ้าไม่ต้องปีนตามแล้วไม่ต้องพาจี้ปีนตามมัน แขวนไปก่อน เครื่องของเซบิวคนนั้นจะติดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนหนีเราเป็นคนโนถ่วงเกมนะ ฉะนั้นคือจะทำอะไรก็รีบทำไม่งั้น เราจะ ตามเซอร์ไม่ค่อยทันอ่ะหมายถึงตามเกมเซอร์นะ ดมควันมาสวยปีนตามมาเดี๋ยวเราปีนไวอยู่ ไม้ป่ะเพื่อนไม้มีป่ะ มาตรงนี้โอ้โหไม่ยอมเปย์ด้วย นะเขาก็แบบเล่นเก่งแหละที่ไม่ยอมเปย์ไม้มั่วซั่วแต่ตรงเนี้ยตัวเองเปย์แล้วจะได้ป่ะ คือแบบโบเบแล้วอะ โดนต่างเหรอทำมันอ่ะโอ้โหฉีกเฉยว่าจะแบบว่าจะปีนตามโอเคช่างมันนะไม้บ้านใหญ่ไปเลยเพื่อนโบเบแล้ว แขวนมาก่อนโอ้โหแล้วมีคนเสกบูนด้วย มีคนเสกบูนตรงนี้ บูนลบรอยปะโอเคไม่รู้แหละแต่มีคนช่วยละรู้สึกเหมือนเป็น2คนเลย เหมือนมีเดวิดคิงแบบ ไปเสิร์ฟอีกแรงด้วยนะโอเคผมเจอใครนะเฟิงหมินเดี๋ยวไล่เฟิงหมินดีกว่า เนี่ยแต่ บิดเบือนเขาหมดแล้วเหรอบิดเบือนอะ คือแบบอยู่ดีก็ หมดแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ดมมาสวยมาไปขึ้นอีกจึงหนึ่ง ไม้ ข้างๆนี่เหลือแค่แผ่นเดียวผมน่าจะพอไหวอยู่พับ โดดกลับเอาว่ะหมอนี่ สุดจัดเกินเอาแต่ฉีกมั่วๆอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โหเครื่องเหลือเครื่องสุดท้าย <laughs> เครื่องติดกันว่าโอ้โหไม่ได้ใกล้เคียงเขาว่าติดกันเลย ขอแบบพยายามแก้เกมก่อนแล้วกันตอนนี้ เอาแล้วเขาก็ไปเสกบูนใหม่อีกแล้วถ้าเกิดเราจะเอาเกมแบบการันตีชนะนิดนึงหรือเพิ่มโอกาสชนะอย่างเงี้ย เราต้องไปซ้ำเปอร์มินนะเฮ้ยหิวเหรอทันปะ ไม่ทัน ไม่ทันเพื่อน ผมว่าคนนี้ไปแทงหลังชัวร์แต่เมื่อกี้ผมเห็น เดวิดคิงอยู่หลังนี่ ไปแล้วปะโอเคผมขอปาขวดด้วยก่อนกันเขามีแทงหลังโดดลงมาจะได้ฉีกไปไกลนะ แทงมาโอเคไม่มีเรียบร้อยตายไปก่อน reloading มา ขอเดินดิ่งไปโซนซ้ายบนก่อนเพราะว่าโซนนั้นเขาปั่นได้แบบ เยอะเอาการแล้วก็ตรงนี้ไม่มีคนด้วยผมว่าเคยแหละนี่ไงเป็นเครื่องของเซบิว โอ้โหจะติดแล้วนะโอเคต้องทืบก่อนนะไม่งั้นเราแย่ โอเคแล้วกลับมา ดมควันต่อสักนิดนึงผมว่าเดวิดคิงน่าจะเนียนอยู่เครื่องนี้เอ๊ะมีแต่คนเนียนเว้ย โอ้โหมีแต่คนเนียนจริงตอนนี้ โอ้โหติดจนได้ อันนี้คือทิ้งมาหาคนอื่นแค่แป๊บเดียวเองเนี่ยมาอย่างน้อยก็เจอคนนี้แล้วมา ได้คนนี้ก่อนก็ได้ ป่าขึ้นไป มาเราดมเรียบร้อยดมมาก่อนนิดนึงถึงปานกลาง ถ้าเกิดเขาปีนหน้าต่างนะผมจะปีนตามเลยมาแล้วผมก็จะเรียบร้อย เดินไวมากๆ เซบิวมาดิ ตีเสร็จต้องแบบต้องทิ้งเขาก่อนเลยอะหลอกคนนี้รอบนึง โอเคเก็บเซตเบสไปก่อนหวังว่าเดวิดคิงน่าจะพยายามไปเปิดประตูฝั่งนู้นอยู่แล้วก็หวังว่าเขาจะเปิดประตูไม่ทันก่อนเซบิวล้ม ไม่งั้นเขาดึงไอ้นะดึงเคสทันอะ มาหลอกมานี่ โอ้โหเขาฉีกมาไกลมากอะคนที่เล่นเป็นแบบสุดๆเลยเนี่ย ถึงแม้เขาจะไม่ค่อย save ไม้ก็เถอะแต่เขาก็แบบ วางแผนการเล่นก็คือแบบก็คือดีเอาเรื่องอยู่ มาดิเพื่อน ลองมา โอเคเราวิ่งไปอยู่เอ้าหายอยู่ก็หาย ฮะหายไปไหน หนีมาแขวนคนนี้ก่อน โอ้โห เนียนไปเสกบูนถามจริง โอเคบูนลบรอยจริงทุกคน คือแบบ ลบรอยแบบจริงจังเกมมิ่ง มาทันปะเนี่ยผมต้องปาขัดเขาไม่ให้เขาเปิดประตูได้อะ เรียบร้อย ปาขัดเขาไม่ให้เขาเปิดประตูได้
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและไวเลสที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e c o m นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้เลย อย่างเซ็งตาเมื่อกี้ไฟล์เสียเลยอันนี้คือผมต้องแบบมาเห็นตอนที่คือผมตัดต่อไปแล้วว่าโอ้โหไม่คลิปดูแบบดูไม่ได้เลยอะ นี่คือผมต้องแบบมาเล่นอัดใหม่เอาแล้วเขาเปไม้ แมทเทปเพื่ออะไรเนี่ยเอาแล้วอันนั้นอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามไปหมด มาดิอย่างที่ผมแบบมีเวลาเหลืออยู่ โอ้ไม่โดนเฉยโอเคช่างมันแล้วกันนะ มาผมเจอคนนี้หลอกวันนี้รอบนึง ขอไม้ขอตีได้ไหม โอ้โหได้แต่ตีไม่ได้ไม้โอเคไม่เป็นไรอะอย่างน้อยเราก็ป่วนคนที่ปั่นไฟได้แบบเยอะอยู่ดมมาเพื่อเรียบร้อยดมมา โอเคอย่างนี้เราก็ ได้บัฟอะไรเยอะอยู่มาผมก็ไล่นี้ต่อเลยผมเดินไปขึ้นอยู่นะตอนเนี้ย ได้ปะ เดี๋ยวโอ้โหมันเปไม้แบบ ไม่มองหลังดีกว่าคนนี้ ได้ปะแน่ๆลองโดนก่อนทีนึงไปรอละอย่างงี้ โอ้โห ตีสี่มาเนี่ยฮะถามจริงทำไมเก่งกันจังอะลองมาดิรอบนี้ โอเค สรุปตี้นี้เขายอมเจ็บกัน3คนเพื่อที่จะช่วยคนคนเดียว <laughs> สงสัยน่าจะเจอตีสี่จริงๆแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะโอ้โหแล้วบ้านใหญ่นี่ก็คือปั่นได้แบบ เยอะเอาการเหมือนกันเอ้ยเจอใครเนี่ยโอ้โหเจอแนนซี่กับ ลูกเอสออกไปนู่น เอาโอ้โหคนที่บิดเบือนนะผมไม่เห็นออร่าเขา เจอคนเล่นบิดเบือนอย่างนี้ก็น่าจะแบบสู้ยากหน่อยเพราะเล่นสายแบบออร่าควันเหลือง ตีไปก่อน อย่างนี้เอสน่าจะมาช่วยนะฮะอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เจ็บนี่ไง แล้วอีกคนหนึ่งอะอ๋ออีกคนหนึ่งชิมแล้วปะ โอเคผมหาไล่คนหนึ่งไม่เจอโอเคออกวันนี้ครับผม นี่เจอแล้วผมออกไปนู่น วันนี้มันเส้นเป็นการส่วนตัวจริงไม่ใช่หรอกผม ขี้เกียจไปไล่ เอสอะมันเป็นขายมุมเดี๋ยวเซเบสที่เอามาเดี๋ยวจะไม่เล่นเอา อ้าวออกวันนี้เฉย มาผมจะเดินไปอยู่จึงนึงตายาป้ามองหลังเงี้ยตายาชัวป้า เรียบร้อยแทงอะสักจึกโอเคไม่มีอย่างนี้ ไม่มีอย่างนี้ก็แจม ขอมาที่เครื่องลองหมูดีก่อนเครื่องนี้ก็ปั่นได้ค่อนข้างเยอะเอาการเหมือนกัน โอเคแล้วก็มาเราเป็น reload syndrome ผมก็ reload ก่อนเลย ผมว่าเกิดผมไปซ้ำคนที่ชื่อว่าอะไรนะ แดมลิกแล้วนะผมว่าเซอร์น่าจะแบบแห่กันมาที่จะแบบ มาปกป้องเพื่อนคนนี้ใช่ปะ มาดินี่ไงปะเขาต้องแห่มาปกป้องกันได้ผมคิดว่าอย่างนั้น โดดเรียบร้อย โอ้โหตายยากเหรอเก่งเกิน อะไรแบบถึงที่เก่งขนาดนั้นมา เอาหลอกมาดิ เรียบร้อยไม่มีแทงหลังเลยใช่ปะ มาผมก็ซ้ำเลยเลยกันอะโอ้โหพี่ยีนทำไมคุณมึงถึงเล่นเป็นแบบขี้ซ้ำขี้แคมขนาดนี้โดนเขาแบบด่าพ่อเขานี่คือแบบ <laughs> แย่เลยเนี่ย นี่ไงเซบีอยู่นี่ผม โอเค ออกมานี่ ได้ปะเนี่ย หมา เราตีครับผมแล้วก็ได้บัฟปีต่างแล้วก็ไวแบบนี้ตอนนี้ไวขึ้น 5% บวกกับเพิ่มเอเลี่ยนอีกก็เป็น10แล้วฮะตอนนี้ ไปเพื่อนพับไม้ปะ โอเคผมก็มูนบวกมาเขาไม่เห็นตอนนี้ <laughs> สายมองอล่านี่คือแบบอย่างดีจัดอะรู้เขาว่าเขาฉีกหรือเขาวนต่ออย่างสุดยอดมาก ไหนเพื่อนคนที่เฟสแรกเครื่องเพิ่งติดเครื่องแรกอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าแนนซี่เข้าไปเนียนปั่นแยกอยู่ไหม โอ้โหไปเครื่องเอแต่ไม่อยากไล่อะไปขายมุมอะ คือแม้มันจะเหลือ3คนนี่ไงผมเจอแนนซี่แล้วครับผม มาเรามาไล่แนนซี่กันดีกว่าตอนนี้ก็ ติดเล่นก่อนก็ได้ก็น่าจะโอเคอยู่โอ้โหคนที่บิดเบือน คือผมหาเขาแบบ ไม่เจอจริงๆจิมมี่เนี่ย แล้วเขาฉีกมาอย่างนี้ ไม้ข้ามเมื่อกี้สวยมากนะแต่เขา นั่นเฉย ไม่ยอมวนเฉยเรียบร้อย โอเคปีเลยก็ได้ บัฟเดี๋ยวค่อยเล่นรอบนะฮะก็ได้ไม่น่ามีปัญหาหรอก โอ้โหขนาดตอนอุ้มยังแบบ ยังเดินไปเลยโอเคผมขอลากไปแถวๆกลางแมปดูก่อน จะได้กลับมาไอ้นะคุมเลยก็ง่ายหน่อย เครื่องเนี่ยเครื่องหน้าที่ผมผ่านไปเนี่ยเป็นเครื่องของลุงเอสนะ ผมจะไม่ยุ่งเลยกับเขาแล้วกันนี่ไงคือเป็นเครื่องที่ไกลมากเราไม่ต้องคุมก็ได้เซบิวจะช่วยปะโอ้โหเซบิวเขาช่วยเฉย คือเป็นคงรักเพื่อนกันมากโอเคกลับเลย เดี๋ยวไม่เขากล้าคนเจ็บมาช่วยผมก็กล้าแบบ กลับมาคุมมาตอนเนี้ย นี่ไงเจอหมดเลย มา ปาขวดไปก่อนเพื่อนเสียไม้หน่อย <laughs> เอา แล้วทำไมถึงไม่ยอมพับไม้กันอ่ะโอเคเดี๋ยวไปขึ้น 10% นะฐานเพื่อนมองหลังนี่ตายยาก เรียบร้อยล่มเจอลุงเอส เมื่อกี้ตรงเนี้ยไปละ นี่ลุงเอสอยู่นี่โอเคแล้วเขาฉีกหลอกกันรอบนึง เรียบร้อย ถัดไปเพื่อนดึงกันแหละ โอ้โหเป็นคนสุดจัด โอเคขอดักก่อนดักทางก่อนแล้วก็ เขาต้องโอเค วนไม่ได้คือต้องฉีกไปเลยอะ หวังว่าเพื่อนเขาจะไม่มีลูกเองเลยกันนะก็น่าจะจบคลิปไปแล้วมั้งถ้าเกิดเขาไม่มีลูกเองกัน เรียบร้อย โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวตัวตลกที่ได้รับการ buff มาใน patch นี้ผมมองว่ามันเก่งมากตรงที่มันเพิ่มขวดมาให้เรา2ขวดอะคือมันเหมือนเรามีไอ้ม่วงมาแบบไม่ให้เราฟรีๆเลยคือมันโคตรสุดจัดมากกันแหละโอเคไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับผมได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。